Ranger Sport เกียร์ออโต้นะคะ ราคาจำหน่ายที่ 984,000 บาท สวัสดีค่ะพบขวัญใจฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะคะ วันนี้ขวัญก็จะพามาชมรถหล่อๆอีกหนึ่งรุ่นนะคะ จะเป็นในรุ่นที่ขายดีเลยค่ะ Ranger Sport นั่นเองนะคะ ตัวนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ 984,000 บาทนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ มาพร้อมกับชุดแต่งวายหล่อๆยก 2 นิ้วเลยค่ะ จากด้านบนกันเลยนะคะปุ๊บหน้าทรงฟิตค่ะ two-tone ค่ะ เป็นสีดำด้านตัดกับสีดำเงาของตัวรถนะคะ แล้วก็เพิ่มความหล่อโดดเด่นด้วยม้ามัดแต่งนั่นเองนะคะ ตรงนี้มีให้เลือก 3 แบบเลยจะเป็นมีรูปม้ารูปแรดและรูปกระทิง และก็สามารถปรับเปลี่ยนสีได้ด้วยนะคะ ถ้าไม่ชอบสีดำสามารถทำเป็นสีแดงและสีอะไรที่ลูกค้าอยากได้ทำให้ได้หมดเลยค่ะ ด้านหน้านะคะเป็นกระจังหน้าของ Raptor รุ่น V6 ค่ะ อัปเกรดให้ใหม่หล่อๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ฟอนต์อักษร FORD เนี่ยเลือกเป็นสีดำล้วนแต่งแนวสปอร์ตนะคะ มาพร้อมกับไฟ LED 3 จุดให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ชุดกันชนด้านหน้านะคะ ปรับเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่เป็นชุดกันชนหน้าของ Y นะคะ แล้วก็ทำสีให้ด้วยเลย ปกติเลยนะคะ ชุดกันชนหน้าของ Y ตัวนี้จะเป็นสีบรอนซ์นั่นเองนะคะ แต่ว่าพี่ๆอยากได้เป็นสีดำขวัญก็จัดการทำสีให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาชมด้านข้างกันบ้างนะคะ ในส่วนของไฟหน้า C-Cam นะคะหรือเรียกอย่างว่าไฟหน้าตัว C นั่นเอง ตัวนี้จะเป็นแบบไฟ LED ให้เรียบร้อยแล้วค่ะขวัญทำการครอบไฟหน้าให้เรียบร้อยแล้วค่ะ มาต่อด้านข้างกันเลยค่ะ คิ้วล้อนะคะ จับเซตมากับชุดกันชนหน้าของ Y อยู่แล้วค่ะ เป็นทรงเดียวกับของ Raptor เลยมีขนาด 6 นิ้วนะคะ จะเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ตีตาคำว่า Y สวยงามมากๆเลยงาน Y เนี่ยของเขาซีลแบบสวยงามนะ เรียบร้อยมากๆเลยนะทำการยกให้ 2 นิ้วค่ะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนในส่วนของปีกนกให้เรียบร้อยแล้วค่ะคันนี้เลือกใช้เป็นปีกนกของ Profender นั่นเองนะคะ สีแดงดูโดดเด่นหล่อๆแบบนี้เลย ข้อดีของปีกนกลดปัญหาการกินของหน้ายางนั่นเองนะคะ ช่วยให้อายุการใช้งานของตัวยางเนี่ยยาวนานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เราไปต่อกันที่แม็กกับยางเลยค่ะ เลือกใช้เป็นยางของ Cross Leader นะคะ เป็นยาง oversize ใหญ่ๆ แบบนี้เลยซีรีส์ยางที่ 33คูณ12.5 นะคะ จับคู่มากับแม็กขอบ 20 ของ A Vampire นะคะเป็นลายตัว Y สีดำด้านนะเองนะ มีทั้งสีดำด้านและสีดำเงาให้เลือกเลยมาพร้อมกับหมุดเงินหล่อๆแบบนี้ไม่ล้นนะคะ เพราะว่าเป็นตัวออฟศูนย์นั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวแม็กกับตัวยางนะคะสามารถเลือกแบบเลือกลายเข้ามาได้เลยค่ะ เรามาชมในส่วนของด้านบนกันบ้างนะคะ ราวหลังคาค่ะปกติเลยเนี่ยในรุ่นของสปอร์ตเนี่ยจะไม่มีราวหลังคานะคะ ขวัญติดตั้งเพิ่มแล้วก็ทำเป็นสีดำนะ ให้เข้ากับตัวรถดูสวยงามโดดเด่นมากๆเลยค่ะ แล้วก็เบ้ารองมือจับจัดการให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็กันเล็บกันรอยให้กับพี่ๆนั่นเองนะคะ สติกเกอร์ค่ะสวยงามมากๆเลยนะดูโดดเด่นแบบนี้เลยสติกเกอร์นะสามารถออกแบบให้ลายคันเลยค่ะเรามีเจ้าหน้าที่ทีมงานเนี่ยออกแบบให้ลายคันถ้าเกิดพี่ๆท่านไหนนะไม่มีลายในใจก็กิ้งกังโทรมาหาขวัญได้เลยนะมีแบบให้เลือกมากกว่า50แบบกันเลยทีเดียวนะคันนี้นะเลือกเป็นลายเสือสวยงามโดดเด่นมากๆเลยนะสาดมาถึงทางด้านท้ายเลยด้านท้ายก็เขียนคำว่า Raptor นั่นเองนะคะตัวรถเป็นสีดำแล้วก็เลือกสติกเกอร์เป็นสีเทาก็เข้ากันแบบสุดๆเลยค่ะบันไดข้างค่ะมีขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะจะเป็นสีดำค่ะตัวนี้มากับตัวรถอยู่แล้วนะคะมาพร้อมกับการลื่นให้เรียบร้อยเลยค่ะ เรามาชมความหล่อด้านท้ายกันบ้างครอบไฟท้ายค่ะขวัญจัดการให้เรียบร้อยแล้วค่ะเป็นสีดำด้านนั่นเองนะคะแล้วก็ครอบฝากระบะท้ายค่ะ background นะคะจะเป็นสีดำเงานะคะติดตั้งเพิ่มในส่วนของตัวครอบฝากระบะท้ายเป็นสีดำด้านนะคะฟอนต์ตัวอักษร FORD เนี่ยเป็นสีดำเงาเหมือนกับตัวรถดูหล่อโดดเด่นมากๆเลยแล้วก็เว้นไว้ตรงกลางนะตรงนี้จะมีกล้องถอยหลังให้เรียบร้อยเลยค่ะเพิ่มเติมในส่วนของอักษรอะคริลิก Ranger ให้เรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็ทำเป็นสีดำด้วยนะคะ กันชนท้ายนะคะมากับตัวรถอยู่แล้วค่ะจะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะแล้วก็มีขนาดใหญ่มากๆเลยมาพร้อมกับไฟสองป้ายให้เรียบร้อยเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะชมแนวทางการแต่งแล้วถูกอกถูกใจกันบ้างนะคะชอบคลิปไหนชอบวิดีโอไหนก็แคปหน้าจอเข้ามาได้เลยนะคะหรือว่าโทรสายตรงมาหาขวัญได้ที่เบอร์โทร 096-795-5501 นะคะขวัญใจฟอร์ดพระนครนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ